คนที่เป็นพ่อ ถ้าลูกทำผิด เขาก็ไม่อยากให้ลูกทำผิดหรอก นะ ผมบอกแค่นั้นเลย บางทีเนี่ย สังคมโหดร้ายมากนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเคยไปทำคดีที่กกอกนะวันนี้อยากขออนุญาตพูดสักวันอยากเปิดใจสักวันเรื่อง แม่ชมพู่ กับพ่อชมพู่ ผมไปช่วยเขาเนี่ยนะ สิ่งที่เราไปช่วยเขาโดยไปฟรีไปที่ว่าเราเสียเงินนะ ไปหลายบาทอยู่ เขาเนี่ยไม่มีน้ำใจเลย ผมจะบอกเลยว่า แม่ชมพู่เนี่ยไม่มีน้ำใจเลย แล้วสร้างภาพ แล้วก็ไม่ให้เกียรติเราเลย นะ ผมรู้เท่านั้นแหละครับว่า เขาเป็นคนยังไง แต่ด้วยความวันนี้ ขอเปิดใจสักที เพราะว่า เราเป็นคนทำคดีชมพู่มา กับ ชุดของนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ นะ กับชุดของตำรวจภูธรภาค 4 ณัฐนนท์ประชุม ก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะ บอกให้เลยเพื่อนกันทั้งนั้น เรารู้สึกเลยว่า เขาไม่ใช่ ดีจริงอะ เขาสร้างภาพทั้งนั้นนะ แม้กระทั่งลูกเขายังรักไม่เท่ากันเลย ตอนผมไปเนี่ยนะ แฟนเขาก็มีประวัติ เราบอกให้เลยว่าที่เราไม่ไปทำให้ต่อเนี่ย เพราะเขาไม่ให้เกียรติเรา พอวันนี้เขาดังแล้ว นะเขาลืมตัว ผมจะบอกอะไรบางอย่างเลยว่า วันนี้สิ่งที่คุณเนี่ยออกมานะ ตัวแม่ของชมพู่เนี่ย ถามใจตัวเองว่าตัวเองเคยพูดความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ นะผมฝากไว้แค่นี้เลยนะ เคยพูดความจริงทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ผมทำงานนะครับ ทำให้ทุกคนเต็มที่ ไม่มีมวยล้มต้มคนดู แต่อยากจะบอกแม่ชมพู่ว่า ไอ้ผลของคดีวันนี้ มันมาจากการทำงานของพวกเราทั้งนั้น นะไม่ได้เกิดจากคุณสองผัวเมียเลย นะครับ คุณไม่ได้ฟักเงินแม้แต่บาทเดียว พวกเราเป็นคนฟัก ค่าโรงแรมผมออกเองค่าตั๋วเครื่องบินผมก็ออกเองค่ารถผมก็ออกเอง ค่าทนายความผมก็ออกเอง นะ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งเราอยากจะบอกว่า คุณพูดความจริงบ้างก็ได้นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็มีงานนะครับในการที่ ผมได้มีการร้องเรียนอยู่ในชุดของศูนย์ปราบปราม นะครับศูนย์ปราบปรามการปลอมทะเบียนราษฎร์ก็คือการปลอมบัตรประชาชนให้กับ พวก คนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนอินเดียคน ที่ราบสูงหรือคนพม่าคนลาวแล้วแต่ ผมเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ที่ศูนย์ปราบปราม นะครับการใช้บัตรประชาชนปลอมการสวมบัตรประชาชนปลอม ของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ที่มีการแต่งตั้ง กรมการปกครองมีการแต่งตั้งปปป.มีการแต่งตั้งปปท.นะครับร่วมกับอีกหลายหน่วยงานโดยที่มี พี่ก้องพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะนะครับนะ เราก็จะมีการประชุมพรุ่งนี้สำหรับ กระบวนการที่มีการปลอมบัตรให้กับคนจีนนะ โดยเฉพาะคดีของลูกชายเฮียก้าว กับลูกสาวเฮียก้าว
ไปหามาดาม
พรุ่งนี้เราก็จะมีการประชุมเรื่องนี้นะ
โอเค FC เราไปสรุปกัน ไปชาลี ไปดูที่มาดามตื่นยัง ฮัลโหล อ๋อแม่กลับไปนอนอีกแล้ว แม่นอนอีกแล้วแม่เพิ่งออกโรงพยาบาลมาไปผ่าตัดเนื้องอกมา นี่ค่ะ FC ดูค่ะหิมะตก สวยเลย หิมะตก สวยไหม แชร์